สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนมาอีกแล้วนะคะ กับช่อง Happy Very Nuch วันนี้มีดอกไม้สีแดงสวยๆมาฝากนะคะเพื่อนๆ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี่นะคะ เห็นไหม สีแดงสวยมากๆเลย ที่จริงที่บ้านนุชก็มีนะคะ แต่ว่า ดอกมันยังไม่ชัดขนาดนี้ค่ะเพื่อนๆ นุชก็เลยพามาดูที่บ้านของเพื่อนบ้านก่อนนะคะ เดี๋ยวนุชจะขึ้นชื่อของดอกไม้ชนิดนี้ไว้ที่ด้านล่างให้เพื่อนๆดูนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไม้ยืนต้นนะคะเพื่อนๆ ที่มีความหนาแน่นเป็นกระจุก ปลูกในที่ร่มได้ในดินชื้นสม่ำเสมอนะคะ ดอกไม้ชนิดนี้จะ ทนต่อแสงแดดได้บ้าง โดยมีความชื้นเพียงพอ แต่ไม่ทนต่อสภาพแห้งแล้งนะคะเพื่อนๆ ความสูงก็ประมาณ ยี่สิบสี่ นิ้วนะคะ ปลูกในดิน ชุ่มชื่นระบายน้ำได้ดีนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวเราไปดูนะคะ มันจะมีสองที่นะคะ อยู่มุมด้านนี้แล้วก็มุมด้านนู้นไปดูต่อกันเลยค่ะเพื่อนๆ ของเขาจะออกดอกสวยแล้วนะคะ เดี๋ยวนุชพาไปดูใกล้ๆเนาะ นี่นะคะเพื่อนๆ แล้วก็ดอกไม้ชนิดนี้นะคะเพื่อนๆ มันจะบานสะพรั่งนะคะ ในช่วงเดือน มิถุนายนถึงกรกฎาคมนะคะ ก็คือช่วงนี้เองนะคะเพื่อนๆ เดือนกรกฎาคม นะคะ ข้อมูลพอสังเขปก็ประมาณนี้นะคะ หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบนะคะ สีสวยๆแบบนี้นะคะเพื่อนๆ ถ้านุช เจอดอกไม้ที่ไหนสวยๆอีก นุชจะพาไปดูอีกนะคะ โอเคค่ะ ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิป กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย เฮโด